ครับ
ไปต่อกันที่เรือใบคัดเลือกโอลิมปิกนะฮะไทยเราก็เตรียมเป็นเจ้าภาพเรือใบชิงแชมป์เอเชียครับรายการนี้ qualify นักกีฬาไปโอลิมปิกเกม 2024 แข่งที่พัทยาครับ พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยครับนายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเป็นประธานแถลงข่าวเรือใบชิงแชมป์เอเชียคัดเลือกไปโอลิมปิกเกม 2024 Asian Sailing Championship and Asian Continental Olympic Qualifier for Paris 2024 นะครับ โดยมีทั้งผู้บัญชาการทหารเรือ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายกเมืองพัทยา และก็นายกสมาคมกีฬาแห่งชลบุรีเข้าร่วมงานที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ก็ถือเป็นครั้งแรกเลยที่ไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันเรือใบชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย และคัดเลือกไปแข่งขันโอลิมปิกกำหนดก็คือ 10-20 ธันวาคมนี้ครับ แข่งที่สมาคมสโมสรราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์ที่เมืองพัทยา มี 20 ชาติเข้าร่วมใน 6 ประเภท ก็มี ILCA 6 ILCA 7 470 49er 49er FX แล้วก็ NACRA 17 ครับ
ก็เป้าหมายโควต้าโอลิมปิกครั้งนี้ครับ คือชัดเจนเลยว่าไทยเราเองก็เข้มข้นนะฮะ เพราะว่าส่งนักกีฬาทั้งหมดเนี่ย 16 คน 16 คนเนี่ยเล็งไว้เนี่ยคือ 3 ที่นั่งนะครับ
ครับ
จากอิลกาเซเว่นครับก็คืออาทิตย์โรมานิกนะครับ จากโซเฟียมอนโกเมอรี่นี่เป็นนักกีฬาไทยนะ
ครับ
ในประเภทอิลกา6นะครับ แล้วก็นาวีธรรมสุนทรกับนิชาภาไหวไวจากประเภท 470 นะครับ ก็เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์รวมถึงความมั่นใจของพลเรือตรียุทธนาอักษรศรีกันสักหน่อยครับ
ตามที่ทางนายกสมาคมท่านได้บอกว่าเรามีความหวังนะครับในการที่จะ คัดเลือกไปโอลิมปิกในการแข่งขันคราวนี้นะครับ ประเภทแรกก็คือในประเภท ILCA 7นะครับ ก็ความหวังก็จะอยู่ที่อาทิตย์โรมานิกนะครับ ซึ่งมี ranking อยู่ลำดับที่ 40 ของโลกนะครับ สำหรับในประเภท ILCA 6นะครับ ความหวังก็จะอยู่ที่ โซเฟียมองโกเมอรีนะครับ ซึ่งโซเฟียเนี่ยลำดับโลกเนี่ยอยู่ประมาณลำดับที่ 55 นะครับ ทั้ง 2 ประเภทนี้เราจะมีที่นั่งในการ qualify ใน 2 ที่นั่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความหวังค่อนข้างมากครับ ในประเภท 470 เนี่ยนะครับเราก็จะมีนักกีฬาซึ่งถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีประสบการณ์สูงมากก็คือนาวีธรรมสุนทรนะครับ ซึ่งตัวนี้จับคู่กับนิชภาไหวไว นะครับ ตัวนิชภาเนี่ยก็เคยได้เหรียญทองใน เรือเพศนี้ใน เอเชียนเกมเมื่อ 2 ครั้งที่แล้วนะครับ คู่แข่งสำคัญในประเภท 470 เนี่ยคือเราค่อนข้างจะโชคดีตรงที่ว่า เกาหลีใต้นะครับ ซึ่งได้เหรียญทองแดงในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมเนี่ยไม่มานะครับ แต่ว่ายังมีคู่แข่งสำคัญก็คือจีน อินเดียแล้วก็มาเลเซียครับ ซึ่ง ก็มีโอกาสค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าเราก็ฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่องครับ
คือเราเองเนี่ยก็ลงแข่งขันในฐานะเจ้าภาพ
ครับ
นะครับคุ้นเคยกับกระแสน้ำอันนี้ต้องเป็นข้อได้เปรียบระดับหนึ่งละ
ถูกต้อง
นะครับสำหรับการแข่งขันเรือใบคัดเลือกโอลิมปิกเกม 2024 นี่หลังจากไทยเราเนี่ยก็ยังเหลืออีก 3 สนามนะครับที่อาร์เจนตินาออสเตรเลียแล้วก็ฝรั่งเศสในช่วงต้นปีหน้าก็เรียกว่าอากาศเย็นๆเลยนะฮะถ้าไปที่ฝรั่งเศสเนี่ย
ครับ นะต่อกัน